มาลุกมาสิ อ่ะลุกหน่อยสิ เอาไหมข้าวอ่ะ เอาไหม มาลุกมา ลุกมาเร็วๆ
อยากกินแล้ว
เอาไม่กินไม่ให้นะ เนี่ย มันไม่เห็นข้าวเลยเห็นข้าวมันจะลุกเนี่ย ตัวลอกมัน หิ้วจะตายเลยเอวมันจะขาด ไอ้นี่ไม่ต้องเรียกเดี๋ยวรถเหยียบตูดอ่ะรถเหยียบตูดอ่ะอ้าวรถมารถมา มาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ยวิ่งไม่ดูรถเลยมันตาดีจัง เห็นแม่ได้ไงวิ่งอ้อมมัน ทางนี้มาทางนี้ อ้าวล้าง ล้างเร็วๆ ไอ้แดงไปไหน ไหนนะของไอ้ขาว ไอ้ขาวไม่เอาใส่ตรงไหนให้โอ้น้ำลายหยดเต็มหมดแล้ว ขาวเอ้ย อ่ะข้าวนี้ ข้าวนี้
เอ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเพื่อนเป็นแม่เป็นแม่นู่น
ไม่ต้องไปเกาะเขา นี่
นู่นนู่นข้าวนู่น
นี่มาเอาข้าว เอา อยากไปอยู่ด้วยอยากไปอยู่ก็ยายุเลย นะ
ไปนี่เลย
ไปอย่าไปกินบ้านเข้านะลูกนะกินตรงนี้ให้หมดเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน ดูรถด้วย ดูรถนำดูรถนำ ไอ้นี่ กลัวไปจะเอาอีกตลอดนะครับ
แล้วก็ขายได้ครับพี่ค่ะ
ได้แล้ววะ
ที่ไปจองที่ทางตลาดนี่ ขายในตลาด
ไอ้นี่เด็กมันเยอะนะเนี่ย ได้เข้าตลอดเลยเนี่ย ร้านนั้นมาค่ายเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ได้ขีดก่อน ได้1 นาที ไม่อยากจะพูดเมื่อเช้าแทบจะช็อก ไอ้ตุนล่ออีกกิกไส้เลียรัดหมดนั่งสั้น
ทำไมออกมาจากกลุ่ม
ก็เอามันลงมาเอง มันจะไข่ กำลังจะไปกกไข่
เรียบร้อยแล้วพี่
มันกัดตรงกระปุกตูดหนึ่งว่าตรงเนี้ยดึงไข่เป็นลูกออกมาเลย ทั้งรังไข่กำลังอะไรไส้เส้
เรียบร้อยเลย
เราก็ชะล่าใจไม่ทันได้ดู ก็เห็นทุกวันมันก็ปล่อยแล้วมันก็เดินตามมา
กัดนี่มันเคี้ยวมันนะ
บอกว่ามันน่าทุบไอ้ตุ่นหน้าไม่น่าเลี้ยงเลยตุ่นมันไม่เอาไข่เลย ว่าใจร่นไปตู้ตะตุ่มเลยน้ำตาร่วงเลยเห็นสภาพ ก็ไส้กระเด็นไปนู่นท่อนนี่ท่อนมันกัดเวี่ยง ไข่กระเด็น ไปแล้ว เดี๋ยวล่างข้ออีกแล้ว ได้เวลา ได้รู้เลย รู้แล้วจะมาออก